คอนเซปต์อะไรครับมาร์กี้
Glittering and sexy ค่ะ
อ่าคือยังไงบ้างเซ็กซี่เนี่ยของหนูอยู่แล้วเป็นยังไง
เซ็กซี่จริงเหรอ
เซ็กซี่
อ๋อเซ็กซี่เซ็กซี่ครับ
โถ
อ่า
ครับ
ดูชุดออกจะเซ็กซี่ปากแดงอย่างงี้
อืม
คือเหมือนกับว่าก็ให้แตกต่างจากในละครใช่ไหมคะ
อ่าใช่เพราะในละครมาร์กี้เป็นเด็กหน่อยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ก็ อืมตัดผมม้าจะแบบเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเลย
อืม
อืม
<laughs> ไม่ชินเลย ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ แต่งหน้าเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปากแดงมาก
<laughs> แดงและเยิ้มเนี่ย
<laughs>
แล้วเวลาโพสต์ต้องโพสท่ามีเขินอายอะไรไหมคะ
เขินค่ะ ไม่ค่อยได้ <laughs> บวกวันนี้แบบว่าต้องมีลมเป่าด้วย
อ
เออ
ก็เลยแบบจะทำให้เบลอๆหน่อยอะ
ืม
อุปกรณ์เสริมเยอะด้วยนะคะ พัดลมพัดลม
เยอะอยู่ค่ะพัดลมประมาณห้าตัวได้
ใช่ วันนี้ต่อผมด้วยวันนี้มาร์กี้ต่อผมด้วยครับผมยาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ตอบยาว
เออดูเซ็กซี่ แล้วของบอยล่ะคะเป็นคอนเซ็ปต์อะไรนะอีกอันหนึ่ง
ของผมคอนเซปต์อะไรฮะเนี่ย ผม
ไม่มี glittering นี่คือด้านหลังระยิบ
ผม
อ๋อ
ใช่
ระยับแล้วก็เซ็กซี่ก็คือหนู
featuring ข้างหลัง
ของผมก็ตามๆเขาไปครับ
เออ
ผมมีหลายแนวเสื้อผ้าผมมีหลายแนวมากเลย ฮะ
รู้สึกเขินไหมไม่เขินไม่อายไม่เคย
ก็ <laughs> เรื่อยๆครับ
อืมนะคะวันนี้เราก็มาในเป็นตัวแทนของจากละครลอยมา
ใช่ครับผมฮะก็ใกล้ on air แล้วครับผมกันยายนนี้ครับยังไงก็ฝากดูด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนเข้มข้นแน่นอนนะครับมีหลายรสชาติมากๆเลยด้วยครับงั้นก็ฝากด้วยนะฮะกับ
ค่ะ
F3 ปกนี้นะครับกันยายนนะครับก็เป็นปกละครดอยมานะฮะซึ่ง
ใช่
จะมาพร้อมกับละครของเราเลยนะครับกลางเดือนกันยายนนี้ต่อจากตะวันเดือดฮะ
ใช่ ค่ะใครอยากได้ก็รีบไปจับจองกันแล้วกันนะคะ